แท้แดนแทนแทนแทน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมวันนี้อ้อยซีพาผีพาน้องมากิน แกงขี้เหล็กค่ะ <laughs> แกงขี้เหล็กฮ้อนๆพี่น้องคะจำปลาแดกบองคือเก่าตลับเก่าอันเก่าเหนือมันบ่จ้าเขียอยู่ไข่ขาวจ้าไข่ขาวไข่ขาวแก้ม แอบข้าวเหนียวจ้าฮ้อนๆอุ่นร้อนๆแล้วก็ผัก นิดหน่อยไม่รู้จะได้กินบ่ดอกเอามาไว้ข้างๆซื้อๆใบทองหลอกทองหลัง ข้างในแหละ จำปลาแดกบองก่อนเปะหนึ่ง ว่าเดี๋ยวซิมเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไง อืม พอยังมากมายพี่น้องกินเลย อืม อืม ยาระบายชั้นเลิศนะจ๊ะแกงขี้เหล็กค่ะ แกงใส่หนังหมู อืม จำประสนัด เหลือหน่อยแล้ว อืมต้องเนี่ย อืม เขาอุ่นฮ้อนๆพี่น้อง โอ้ตาย หลุดมือ ซื้อ ไม่ได้เฮ็ดเอลหรอกจ้ะซื้อเอา แบบมาอุ่นโอ้ฮ้อนโอ้ ของฮ้อน อืม เอามาก็อุ่น อืมเนี่ย ไอ้อ่อนผักชีลาวใส่หน่อยหนึ่ง เพิ่มความบันเทิง ของจมูก อืม หอม อืม ยังเริ่มหน่อยแล้วข้างนอก จากสดๆอยู่ อืม ของเงี้ยใส่ อืมเนาะ อืมเนาะ อืม อ่าผักคำไงครับ หมอหัวกระโปรง มันอมความหอนในผักพี่น้อง ให้ขอมากินแกม อืม เพิ่มโปรตีน อืม ปลาบะพริกไหม เครื่องไหม ใบทองหลาง เป็นเมนูที่กินเป็นผู้เดียว บะเทียมไม่เพื่อกินน้ำ ห้าปาก พริก หมูสามชั้น ใบทองหลางนี่กินกับลาบแซ่บนะพี่น้อง ลาบปลา เนาะ กับลาบปลา มันมีความ หวานหวานอ่ะ ฝาดฝาดมันหวาน เวลาเขากลืนสิหวาน ลงคอ ไอ้เพิ่งเคยกินตอนมายุ่งเทียมอีกเดียว ผักผักแต่บุ้ง <laughs> อยู่แต่ว่าเคยมากินอยู่นี่ เขาเจ้าว่ากินไหนก็ลองกินเบิด กินแล้วบ่พิษกระบูนกะก็ดีแล้ว <laughs> บ่ ไม่อ่อนเนาะอืม กินยังกระยานพิษกระบูนมาเตียว มันเป็นอีดีเด้พี่น้อง กินแน่บ่ถึก มันแผลตัว ปวดหัว แม่พอแน่แม่พาว่าเขาต้องเบิ่งเจ้าของนำผู้แพ้กับแพ้ ใบแค่อมพักแค่อมน่ะ ผู้บ่ถือกับบ่ถือเด้อจ้า แช่ได้กินกับปวดหัวมาสั่นเด้ผู้บ่ถืออะ <coughs> บ่แม่นว่าสิถือทุกคน อ๋อ ขอ
ยังไม่หาย
อือหือ แลนเหล่นเขามา อืม อืม โป๊ะ หาข้างใน <laughs> แม่ก็แง่พอดี ได้เป็นหัวเล็บหัวแหลม วิดได้มือพี่น้องอะ หน่อยไม่เล่นน้ำกัน ตอนแรกอ้อยว่าจะตำหมกทั่ว กับแกงทำไม <laughs> กับแกงขี้เหล็ก คิดไปคิดมาโอ๊ยอย่ามันแย่งซีนกันพี่น้อง เดี๋ยวจะกินบ่เบิดอีก จวดบักพริกหน่อย <laughs> ไปไหม มาของน้ำไปไหม ปล่อยให้เล่นไปเล็กหน่อย คำมาเด็กมาเมื่อยเมื่อยนอนรับเอง ถือว่าจะออกกำลังกาย ถ้าบ่แม่นว่าหยุดยาวหลายมื้อปานนี้ก็ไล่เข้าบ้านแล้วให้การบ้องการบ้านอาบน้ำ ตรงนี้ปิดหลายมื้อก็ปล่อยไปก่อน เล่นคำๆยังไงบ่เป็นหยัง กินข้าวบ่เปิดพัดลมเลยพี่น้อง มันได้กินแกงฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน <laughs> คือบ่ แกงขี้เหล็กเนี่ย มันเป็นอาหารถนัดไผถนัดมัน บางคนก็บ่กิน เลยเพราะว่ามันมีความขม อุ้ย เนี่ย ขอบคุณน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าคือเดิมนั่นแหละเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมึงอ้อยซีกินข้าว เมนูนำเสนอมีซ้ำนี่มื้อนี้มื้อใดง่ายๆคือง่ายๆอ่าเด้อขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันไปเลย ขอบคุณค่ะ